เดี๋ยวขออนุญาตครับผม
สวัสดีค่ะ
แล้วเราเราเรารู้ไหมว่าไอ้
ก็คือว่าคน
มันมีมันมันมันมีเด็กถูกถูกถูกจับไปหรือถูกคัดแยกเหยื่อเป็นผู้เสียหายให้การ
หนูกับหนูกับแม่เขาไปแจ้งความที่โรงพักอยู่
เราปิดปิดเข้าไป มีรู้รู้ใช่ไหมว่าเขาไปแจ้งความ
ซึ่งมารู้ตอนที่ว่าเออเขาหายไปวันหนึ่งอะค่ะ
อ๋อเขาหายไปวันหนึ่งรู้รู้ไป
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วแล้วเป็นอะไรกับเขาอะแม่เขาอะ
หนูว่าเป็นเพื่อนกันกับเขารู้จักกันเป็นรุ่นรุ่นรู้จักกันเหมือนกับว่าเคยทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นเพื่อนแม่เหรอ อ๋อ
หนูก็ไม่ได้ไปสนิทชิดเชื้ออะไรกับเขามากมายแล้วก็อยู่กันก็คนละห้องด้วย
อ๋อแล้วเคยไปแนะนำให้ให้รู้จัก
หนูยอมรับว่าค้าแต่ว่า
อืม
ในกรณีที่ว่าเด็กเขาจะทำหรือไม่ทำหนูหนูไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับเขานะคะ
แล้วแล้วไปแนะนำเขาแค่นั้นแค่แนะนำ
แนะนำแต่ว่าเขาก็ไม่ทำเขาไม่ทำแล้วหนูจะไปมีสิทธิ์ไปทำอะไรให้เขาได้อะค่ะ
เออเอาแต่ก็คือเขา คือพูดง่ายๆเด็กเด็กเขายอมทำเอง รับงานเองถูกไหม
อันนั้นคือมันเป็นเรื่องของเขาแล้วค่ะว่าเขาทำเองเขาต้องการเงินทำไม
อ๋อ เราแค่แนะนำ
แนะแนะนำถามว่าแนะนำไหม
อืม
เขาก็ทำของเขาอยู่แล้วอะหนูก็พูดตรง
อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปให้การชั้นศาลได้นะครับก็วันนี้กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ก็ คือเราได้รับการร้องเรียนแล้วก็
ๆค่ะค่ะค่ะ
มีการ คัดแยกเหยื่อก็เลย นำมาสู่หาเรานะครับไม่งั้นเนี่ย
ค่ะ ก็ไปคุยกันทางนู้น
จะไปคุยทางนั้นยังไงเดี๋ยวผมขอเก็บพยานหลักฐานในห้องเสร็จแล้วก็
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอต้องดูเสื้อผ้านะใส่ที่เหมาะสมอะ
ค่ะค่ะนี่แหละค่ะหนูก็จะทำให้มันเรียบร้อย
แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวไปที่กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ที่กองปราบปรามที่พหลโยธินเดี๋ยวจะมีเจ้าที่นะครับทั้งเป็นตำรวจหญิง
ค่ะ
แล้วก็ในเบื้องต้นนะ
ได้ค่ะ
กันแตก
อันนี้ยากินกันโควิด
นะ
อ๋อดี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 
เวียนหัว
นี่นะเนี่ยโอ้
อื ม
เพราะว่าหนูก็ต้อง
เนี่ยให้
แล้วหยิบปอกถุงยางขึ้นมานิดนึง
ป้องกันตัวเองเหมือนกัน
ให้ให้ให้ท่านรองผู้การเนี่ยเอาไปกิน
ถุงยางอีกรอบนึง ท่านครับท่านครับ
นะเนี่ยเห็นไหมยา
ท่านหยิบหยิบถุงยางขึ้นมานิดนึง
นะการ เรื่องกระดานออนไลน์ในสื่อโซเชียลนะครับพบว่า ใน Twitter มีกลุ่ม ชื่อว่า รับงานท่าเรือ บ้านหมอนะครับ ได้มีการ โพสต์ในการลักษณะการค้าประเวณีนะครับแล้วก็รูปที่ปรากฏขึ้นเนี่ยเป็นรูปที่ดูแล้วเนี่ยเด็กน่าจะต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ จึงได้มอบหมายให้กองกำกับการหกกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ทำการสืบสวนนะครับก็พบว่า ในวันที่ล่อซื้อเนี่ยมีเด็กจำนวนสามคน อายุก็คือ สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ ซึ่ง ซึ่งต่ำกว่า สิบห้า อีกนะครับ ซึ่งนับวันก็จะอายุจะต่ำลงต่ำลงนะครับ ก็เลยเอาเด็กเนี่ยมาทำการคัดแยกเหยื่อนะครับ ก็พบว่ามือถือของเด็กเนี่ยมีกลุ่มไลน์นะครับ เป็นการรับงานลักษณะแม่เล้านะครับ อีกประมาณ ห้า กลุ่มนะครับ แต่ที่เราถอดมาได้มา สาม กลุ่มนะครับ แล้วก็ยังมีลูกค้าที่ใช้บริการอีกมากมายนะครับ ก็ทำการจับกลุ่มแม่เล้าก่อนนะครับ ในเรื่องการสมคบกันค้ามนุษย์นะครับ แล้วก็เป็นธุระจัดหานะครับ โทษก็มีโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสมคบกันค้ามนุษย์ตั้งแต่ สอง คนขึ้นไปครับ
ค่ะ พฤติกรรมของเอ่อผู้ต้องหาที่เราจับเห็นบอกว่ามีหนึ่งคนที่เป็นแม่แท้ๆของเด็กเลย
ครับ ใน ในการจับกุมครั้งนี้เรา เราได้ตั้งชื่อยุทธการว่านะครับ ดาวลูกไก่นะครับ เพราะว่ามีเด็กผู้เสียหายหนึ่งคนนะครับ อายุ สิบห้า ปีนะครับ ต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ ปรากฏว่ามีแม่เนี่ย เป็นเอาลูกตัวเองมาขาย เป็นสินค้าออนไลน์ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยกองปราบปรามการค้ามนุษย์เองยอมไม่ได้นะครับ จะมองว่าเด็กเนี่ยเป็นสินค้าทางออนไลน์ไม่ได้แล้วนะครับ ขนาดสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ ยังรักลูกเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เองเนี่ย ในช่วงสังคมออนไลน์เนี่ยช่วงโควิด แล้วก็สภาวะเศรษฐกิจหลายๆอย่างนะครับ จะมองเห็นเด็กเป็นสินค้าไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะเด็กซึ่งอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยกฎหมายบอกอยู่แล้ว ยังไม่บรรลุนิติภาวะ จึงได้ให้จำกัดความว่าเด็กนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเด็กซึ่งอายุระหว่างไม่ถึง สิบแปด เนี่ยทำอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะคิดอะไรแสดงออกได้อย่างเต็มที่ ไม่คิดว่าตรงไหนผิดหรือถูกนะครับ และอาศัยช่วงนี้เองเนี่ยให้เด็กมาเป็นสินค้าออนไลน์นะครับ ซึ่งนับวันก็ที่ผมบอกว่าอายุมากกว่าประชากร เจ็ดสิบ ล้านคนนะครับ ขอฝากให้ผู้ปกครองนะครับ ไปดูแลบุตรหลานท่านเอง ไม่ใช่วันๆเด็กเล่นแต่ออนไลน์นะครับ ลูกหลานท่านไปค้าประเวณี แต่เคสนี้มันยอมไม่ได้ เหตุผลเพราะว่า แม่ของตัวเองเนี่ยเอาลูกตัวเองมาขายนะครับ ผมเชื่อว่ากระแสสังคมหรือใครก็รับไม่ได้อยู่แล้วครับ
วิธีการที่แม่เขาใช้ในการที่จะนำลูกไปขายบริการเขาเขาติดต่อยังไงหรือว่านำไปส่งที่ไหนบ้างอะคะ
ครับ ในเบื้องต้นนะครับ ก็ จากกลุ่ม Twitter ที่เรา ดูทางออนไลน์ทั้งหมดกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะฮะพบว่าเริ่มมีกลุ่ม ใช้กลุ่ม Twitter เนี่ยขายแรงงานเด็ก โดยใช้เด็กเนี่ย ตกเป็นเหยื่อสำหรับการค้าประเวณีเป็นสินค้านะครับ ในในเคสนี้เราพบว่ามีกลุ่ม Twitter นี่มีกลุ่มเด็กเนี่ย มามาเป็นเหยื่อ คือเป็นผู้เสียหายหลังจากการคัดแยกเหยื่อแล้วนะครับ ก็เราเอามือถือของเด็กเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมาดู พบว่ามีกลุ่มแม่เล้าเนี่ยเป็นธุระจัดหา นะครับ แล้วก็ไปเช่านะครับ บ้านพัก โรงแรมให้เด็กอยู่กัน สามสี่ คนนะครับ แล้วพอมีลูกค้านะครับ ไม่ว่า ข้าราชการประชาชนเอกชนนะครับ ใช้บริการก็จะผ่านแม่เล้าสามคนนี้นะครับ แล้วก็ติดต่อให้เด็ก ไปค้าประเวณีนะครับ หลังจากนั้นเองเนี่ยก็จะมาแบ่ง เด็กให้เหลือเท่าไหร่ ยกตัวอย่างพันห้า ให้เด็กเหลือเจ็ดแปดร้อยอีกครึ่งหนึ่งแม่เล้าเอาไปนะครับ ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับ ก็เชื่อว่าผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพนะครับ แล้วก็บางคนก็ให้การภาคเศษนะครับ แต่ก็ส่วนมากก็จะพูดว่า เด็กยินยอมเองนะครับ ซึ่งเด็กยินยอมหรือไม่ก็ตามก็มีความผิดกฎหมายเรื่องสมคบกันค้ามนุษย์อยู่แล้วครับ